ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการเนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเนชั่นทันโลกนะคะวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะวันที่ ยี่สิบ นะคะจนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ต้องบอกว่าต้องจับตาโดยเฉพาะเรื่องของที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะไปเยือนที่มอสโกซึ่งก็จะเดินทางวันนี้นะคะแน่นอนอยู่กับเราทั้งสองคนนะคะดิฉันปริมกุญชนิตากุญชรณอยุธยาค่ะ
ค่ะ และมินมัชยากรมีทรัพย์ปรุงค่ะวันนี้ร้อนแรงมากจริงๆ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้นะคะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนในสมัยที่สามค่ะจะเดินทางนะคะไปที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียนะคะตามคำเชิญของวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียค่ะในฐานะนะคะที่เป็นชาติพันธมิตรกันวาระที่เป็นวาระหลักก็จะเป็นการพูดคุยกันแบบทวิภาคีค่ะจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักแต่ว่าแน่นอนนะคะเรื่องหนึ่งที่ทั่วโลกจับตาค่ะก็คือประเด็นการพูดคุยสันติภาพการเป็นบทบาทผู้ไกล่เกลี่ยนะคะของชาติมหาอำนาจจีนในการที่จะไปพูดคุยกับปูตินในเรื่องยุติสงครามในยูเครนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องจับตาให้ดีนะคะโดยมีการรายงานนะคะว่าผู้นำทั้งสองคนมีการกำหนดการหารืออย่างไม่เป็นทางการแบบตัวต่อตัวก่อนนะคะแล้วก็จะร่วมกันรับประทานอาหารเย็นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมซึ่งก็คือวันนี้ค่ะหลังจากนั้นก็จะมีการประชุมอย่างเป็นทางการก็คือในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะติดตามเรื่องนี้ด้วยความคาดหวังกับบทบาทของผู้นำจีนในยุคใหม่หลังจากที่ประชุมสองสภาจีนไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรเรื่องนี้ต้องบอกว่าทั่วโลกติดตามจริงๆนะคะ
ค่ะ
จากกำหนดการการเยือนมอสโกของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะแน่นอนว่าทั่วโลกนั้นจับตากับการเป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะคะเรื่องของสงครามในยูเครนกับรัสเซียกับวลาดิเมียร์ปูตินนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้นะคะว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยนะคะจีนจะทำหน้าที่บทบาทผู้ไกล่เกลี่ยของโลกหรือไม่เราอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามนะคะจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับกำหนดการการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงค่ะเดินทางไปที่มอสโกไปพบกับปูตินอาจารย์มองว่าครั้งนี้ที่เขาจะไปพูดคุยกันเขาไม่ได้พูดถึงกำหนดการว่าจะไปคุยสันติภาพแต่เรื่องนี้จะถูกหยิบยกมาเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์
ครับ ผมคิดว่ายังไงคงเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างนาโต้กับรัสเซียเนี่ย <laughs> ถือว่าเป็นสถานการณ์หลักนะครับที่ถ้าเกิดว่าจะมีปฏิสัมพันธ์กับรัสเซียเนี่ยแล้วเพิกเฉยไม่พิจารณาถึงเรื่องนี้นะครับก็คงจะเขาเรียกว่าอะไรอะไร้เดียงสาจนเกินไปถูกต้องไหมครับเพียง
ค่ะ อืม
ประเด็นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ใน agenda หลัก ถูกต้องไหมครับ agenda หลักก็แน่นอนเป็นการพูดคุยกันระหว่างพันธมิตรของจีนกับรัสเซียนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าโอ้โหเป็นพันธมิตรที่มีความสัมพันธ์กันดุจดั่งหินผาถูกต้องไหมครับแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ต้องเป็นพันธมิตรที่ผูกพันกันลึกซึ้งท่ามกลางบริบทของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในโลกด้วยนะครับซึ่งทั้งรัสเซียทั้งจีนเองเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่อยู่ในภาวะที่แทบจะเรียกได้ว่าล้วนแล้วแต่มีความขัดแย้งกับทางด้านโลกตะวันตกด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเลี่ยงไม่ได้หรอกที่จะต้องมีการพูดถึงเรื่องนี้ครับ
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ ค่ะอาจารย์คะแล้วการพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยค่ะอาจารย์คิดว่าน่าจะ ออกมาในแนวทางไหนคะจีนเองจะทำหน้าที่บทบาทผู้ไกล่เกลี่ยได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
อย่างแรกสุดเลยนะครับหลายๆคนก็มองว่าโอ๊ยตอนนี้ประธานาธิบดีปูตินถูกเอ่อ International Criminal Court ใช่ไหมครับไอ
ค่ะ
ซี ซี ใช่ไหมเอ่อออกหมายจับด้วยซ้ำถูกต้องไหมครับเอ่อแล้วประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะไปพูดคุยเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่าแต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าจะเป็น facilitator ถ้าจะเป็นคนกลางระหว่างคู่ขัดแย้งอ่ะ แล้วถ้าเกิดคนที่เป็นคนกลางระหว่างคู่ขัดแย้งไม่สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยกับทั้งสองฝ่ายที่เป็นคู่ขัดแย้งได้เนี่ย
อืม
แล้วบทบาทของตัวกลางจะทำหน้าที่ได้อย่างไรถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นตัวกลางอย่างเช่นเราทราบกันดีแหละว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยจีนเองก็เสนอข้อเสนอสันติภาพระหว่าง
ค่ะ
ปรากฏการณ์ที่ยูเครนเนี่ยสิบสองข้อถูกต้องไหมครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เองเนี่ยจีนเองก็บอกว่าตัวเองจะมีบทบาทในเวทีโลกมากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมครับเพราะว่ากระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ยออกเขาเรียกว่า concept paper ครับของสิ่งที่เรียกหรือว่านโยบายที่เรียกว่าความริเริ่มความมั่นคงระดับโลกนะครับ
อือฮึ
The Global Security Initiative เมื่อวันที่
อื ม
ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่กำหนดบทบาทของจีนว่าต่อไปนี้เองเนี่ยวิธีการที่จีนจะมีปฏิสัมพันธ์นะครับในเรื่องของความมั่นคงในเวทีโลกเนี่ยจีนจะวางอยู่บนหลักการสำคัญหกข้อ หลักการสำคัญหกข้อนี้จะกำหนดครับว่าจีนจะมีแนวทางในการมีปฏิสัมพันธ์ในเวทีระหว่างประเทศอย่างไรบ้าง ซึ่งหลักการหกข้อนี้เนี่ยก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็น สิบสอง ข้อใช่ไหมครับที่เป็นข้อเสนอสันติภาพในกรณีของประเด็นยูเครนขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นจีนเองก็วางกรอบเรียบร้อยแล้วแหละแล้วเขาก็จะต้องมีปฏิสัมพันธ์ต่อเนื่องนะครับแล้วก็จริงๆแล้วในระหว่างที่เขาวางแผนที่จะเดินทางเข้าสู่รัสเซียเนี่ยก็มีความพยายามนะครับในการที่จีนก็จะเดินทางเข้าไปเพื่อที่จะพูดคุยกับยูเครนด้วยนะครับซึ่งก็เป็นการตอบรับสิ่งที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยออกมามีท่าทีที่เป็นบวกใช่ไหมครับกับข้อเสนอสันติภาพ
ค่ะ
สิบสอง ข้อของจีนที่ออกมาแล้วก่อนหน้านั้นแล้วก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าหลังจากตัวของ
ค่ะ
Global Security Initiative ออกไปเนี่ยเราเห็นบทบาทอย่างเช่น ประธานนะครับกรรมาธิการการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั่นก็คือคุณหวังอี้เนี่ยก็เดินทางไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับระหว่างคู่ขัดแย้งที่มันโอ้โหขัดแย้งกันมานานในโลกตะวันออกกลางกับเปอร์เซียถูกต้องไหมครับก็คือกรณีของอิหร่านกับซาอุดีอาระเบียอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราก็จะเห็นทิศทางของจีนว่า
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
จีนเองกำลังพยายามที่จะวางบทบาทของตัวเองให้กลายเป็นอีกหนึ่งพี่ใหญ่ในเวทีโลกแต่การเป็นพี่ใหญ่ของจีนเนี่ยเน้นเรื่องของการสร้างสันติภาพเน้นเรื่องของการสร้างปลองดองไม่ได้เน้นเรื่องของความเขาเรียกอะไรล่ะความกำกวมทางด้านจุดยืนที่บอกว่าสร้างสันติภาพแต่ในขณะเดียวกันก็สนับสนุนให้เกิดสงครามแล้วตัวเองจะได้ประโยชน์ลักษณะของจีนเองก็ค่อนข้างที่จะมีบทบาทที่ชัดเจนแล้วก็กำหนดทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในสมัยที่สามของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วก็หลังจากการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคสมัยที่ยี่สิบครับ
อาจารย์คะถ้าไม่ได้มองแค่ในส่วนของการเดินทางเพื่อไปเป็นตัวกลางเนี่ยค่ะแต่มองในส่วนของการเดินทางไปในฐานะพันธมิตรทั้งทั้งที่ประธานาธิบดีปูตินเองก็ถูกออกหมายจับจากทาง ไอ ซี ซี ด้วยในส่วนนี้อาจารย์มองว่าจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของผู้นำจีนไหมคะ
ผมผมคิดว่าประชาคมโลกค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนนะครับกับเรื่องของ ไอ ซี ซี นะครับว่า ไอ ซี ซี เนี่ย เขามีเขามีฐานอยู่ที่กรุงเฮกใช่ไหมครับเนเธอร์แลนด์นะครับเขามีอำนาจในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดอาญาระหว่างประเทศสี่ฐานก็คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อาชญากรรมต่อมนุษยชาติอาชญากรรมสงครามแล้วก็อาชญากรรมอันเป็นการรุกรานนะครับแต่ว่าขอบเขตของศาลอาญาโลกหรือว่า
ค่ะ
ไอ ซี ซี เนี่ยนะครับศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยปัจจุบันมีรัฐภาคีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสองรัฐครับ และในหนึ่งร้อยยี่สิบสองรัฐเนี่ยรัฐไหนบ้างอะที่ไม่เป็นภาคีของเอ่อศาลนี้นะครับรัฐหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
อีกรัฐหนึ่งก็คือรัสเซียเพราะนั้นทั้งรัสเซียทั้งสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้เป็นภาคีของของเอ่อตัวของเอ่อ
อืม ค่ะ
ไอ ซี ซี นะครับเพราะนั้น ไอ ซี ซี เองเนี่ยเอ่อก็มีบทบาทนะครับสำคัญในการกดดันในการส่งสัญญาณนะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ย ไอ ซี ซี ไม่ได้เป็นหน่วยงานที่มีสภาพบังคับใช้ทางกฎหมายนะครับไม่ได้มีกองกำลังไม่ได้มีตำรวจออกไปจับนะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์มากกว่านะครับ
ค่ะ อาจารย์คะ อาจารย์พูดถึงบทบาทพี่ใหญ่ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ แล้วก็จีนในการที่จะเป็นตัวกลางการไกล่เกลี่ย แล้วก็การกำหนดบทบาทในสมัยที่สามของสีจิ้นผิงเนี่ยค่ะ แต่ถ้าหากว่าพูดถึง บทบาทในการวางตัวของของสีจิ้นผิง แล้วก็จีนในปัจจุบันกับสหรัฐล่ะคะอาจารย์ เพราะว่าดูเหมือนว่ายังคงมีความขัดแย้งแล้วก็ระอุมากขึ้นด้วย
ถูกต้องครับก็ความขัดแย้งจริงๆเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ประกาศมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเมื่อเขาออกยุทธศาสตร์ชาติระยะยาวที่เรียกว่า National Security Strategies นะครับว่าจีนเนี่ยคือภัยคุกคามของเขาชัดเจนนะครับเพราะเขาบอกว่าจีนเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีเอ่อ
ค่ะ
intention นะครับมีความตั้งใจแล้วก็มี capability มีความสามารถเพียงพอในการที่จะเข้ามามีบทบาทในระเบียบโลกนะครับหรือว่า international orders ในรูปแบบที่ไม่ได้เป็นไปตามที่สหรัฐพึงประสงค์ เพราะฉะนั้นอเมริกาก็ประกาศจุดยืนนี้มาชัดเจนตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เราถึงเห็นกระบวนการ preemptive strike นะครับเขามองไปในอนาคตใช่ไหมว่าจีนจะมีศักยภาพแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มเตะตัดขาจีนตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ในขณะที่จีนเองนะครับไม่เคยพูดชื่อสหรัฐเลยว่าเป็นภัยคุกคามนะครับจนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันมานี้ถูกต้องไหมครับต้นเดือนมีนาคมสีจิ้นผิงเพิ่งพูดเป็นครั้งแรกในช่วงของการประชุมสองสภาว่าสหรัฐคือภัยคุกคามนะครับเพราะเราก็เห็นแล้วแหละว่าความตึงเครียดระหว่างสองมหาอำนาจเนี่ยคงจะมีต่อไปนะครับเพียงแต่ว่า ในบทบาทของจีนในเวทีโลกเนี่ยจีนเขาออกเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจนนะครับว่าแนวทางในการปฏิสัมพันธ์หกข้อของเขามีอะไรบ้างนะครับข้อแรกนะครับก็คือเขาบอกว่าเขาจะสนใจนะครับมองภาพความมั่นคงเนี่ยไม่ใช่แค่ความมั่นคงของชาติแต่เขามองเรื่องของ comprehensive security sustainable security cooperative security นะครับก็คือความมั่นคงแบบองค์รวมความมั่นคงที่มองเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็ความมั่นคงแบบสมานฉันท์นะครับ
ค่ะ
ข้อที่สองนะครับบอกว่าสิ่งที่จีนจะเข้าไปมีบทบาทในเวทีโลกต้องเคารพอยู่บนเรื่องของอำนาจอธิปไตยต้องเคารพเรื่องของบูรณภาพแห่งดินแดนในทุกประเทศเพราะนี้ก็เป็นจุดยืนที่ชัดเจนนะครับว่าจีนจะไม่เข้าไปรุกราน ข้อที่สามบทบาทของจีนจะเป็นไปตามหลักการของสหประชาชาติ ยู เอ็น Charters เพราะอะไรก็ตามที่ล่วงละเมิดหลักการสากลจีนไม่ทำนะครับข้อที่สี่นะครับจีนบอกว่าเรื่องภายในเนี่ยเป็นเรื่องของแต่ละประเทศนะครับเพราะฉะนั้น จะไม่มีการเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของแต่ละประเทศข้อที่ห้านะครับเขาบอกว่าความขัดแย้งเนี่ยเขาจะใช้วิธีการสานเสวนานะครับ through dialogue and consultations การสานเสวนาการปรึกษาหารือจะไม่มีการใช้กำลังรุนแรงนะครับแล้วก็ข้อที่หกบอกว่าเวลาพูดถึงภัยคุกคามเนี่ยเขามองทั้งภัยคุกคามที่เป็น traditional security และ non traditional security เพราะนั้นถ้าเรามองแบบนี้เราก็พอที่จะเห็นนะครับแล้วก็เข้าใจได้ว่าโอเค
อืม
บทบาทของจีนในเวทีโลกต่อไปในด้านความมั่นคงเนี่ยจะชัดเจนนะครับยังไงบ้าง
ค่ะ
จะกำหนดบอกชัดเจนจะไม่มีการกำกวมทางยุทธศาสตร์เหมือนบางมหาอำนาจแน่นอนครับ
อืม
ค่ะอาจารย์ขาขอคำถามสุดท้ายสั้นๆค่ะอาจารย์อาจารย์คิดว่าการแถลงร่วมระหว่างจีนกับรัสเซียจะออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็คงให้ความร่วมมือกันทางด้านเศรษฐกิจเป็นตัวนำมากกว่าครับโดยเฉพาะคงจะพูดถึงเรื่องของการที่จะเชื่อมโยง supply chain ระหว่างกันและกันใช่ไหมครับจีนได้ความมั่นคงทางพลังงานได้ความมั่นคงทางอาหารรัสเซียได้ความมั่นคงในแง่ว่ายังจะสามารถค้าขายในเวทีโลกได้ต่อไปและที่สำคัญก็คือผมเชื่อว่ามันคงจะออกมาในรูปแบบที่เน้นเรื่องของการใช้เงินตราที่เป็นสกุลหลักของแต่ละประเทศก็คือเงินรูเบิลของรัสเซียเงินหยวนของจีนในการที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนกันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ความขัดแย้งในเวทีโลกณปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีกระแส ที่พยายามจะเอาจีนออกจากห่วงโซ่อุปทานในทางการผลิตในขณะเดียวกันทางจีนเองก็พยายามที่จะเอาดอลลาร์ออกจากการชำระเงินระหว่างประเทศที่พวกเขายังต้องค้าขายกันครับ
อืมค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ รองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามนะคะ จากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอบพระคุณอาจารย์มาก ๆ นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ครบถ้วนนะคะ ทุกประเด็นเลยนะคะ เกี่ยวกับการจับตาการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ไปเยือนรัสเซียในวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็มะรืน สาม วันด้วยกันนะคะ
ค่ะแต่ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปอีกสักนิดนึงก็จะเห็นว่าประธานาธิบดีปูตินเองก็เพิ่งจะมีเส้นทางการเดินทางที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
อย่างเช่นล่าสุดไปมาที่มาริอูโปค่ะโดยเป็นภูมิภาคทางดอนบัสภาคตะวันออกของยูเครนนะคะซึ่งก็มีรายงานว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยได้เดินทางไปที่ฟิลฮาร์โมนิกฮอลล์ที่ใช้เป็นสถานที่ฝึกซ้อมของนักรบเพื่อปกป้องโรงงานผลิตเหล็กอาซอฟสตาลที่ทหารยูเครนเขาใช้ซ่อนตัวแล้วก็ปักหลักต่อสู้ก่อนที่จะยอมแพ้ในที่สุดด้วยนอกจากนี้ประธานาธิบดีปูตินก็เดินทางไปเยี่ยมพื้นที่แถบชายฝั่งของมาริอูโปนะคะไปเยี่ยมท่าเรือยอชแล้วก็อาคารกับโรงละครต่างๆซึ่งเมืองมาริอูโปเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญตั้งอยู่ในแคว้นโดเนสของยูเครนนะคะเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีการสู้รบกันมายาวนานแล้วก็นองเลือดที่สุดตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วแล้วก็สู้กันยืดเยื้อมาก
อืม
จนกระทั่งเนี่ยรัสเซียสามารถยึดฐานที่มั่นสุดท้ายแห่งนี้ได้ก็คือเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ นี่ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นดินแดนแห่งใหม่นะคะ คือจริงๆยังอยู่ในยูเครนนะคะ แต่ว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยเขายึดครองพื้นที่มาได้กว่าหนึ่งปี
อืม
นี่เป็นครั้งแรกที่ปูตินเดินทางไปขับรถเองด้วยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ปูตินก็ไปเยี่ยมที่เมืองเซวาสโตโพนะคะ บนคาบสมุทรไครเมีย ที่อยู่ทางตอนใต้ของยูเครนก็ไปเงียบๆเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ได้แจ้งกำหนดการล่วงหน้านะคะ ในโอกาสที่ครบรอบ เก้า ปี ที่สามารถผนวกรวมคาบสมุทรไครเมียกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียได้นะคะ ซึ่งการเยือนไครเมียนะคะ แล้วก็ มาริอูโปเนี่ยต้องบอกว่าเกิดขึ้นเพียงแค่วันสองวันหลังจากที่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี ออกหมายจับเขาในข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามนะคะ แต่ก็ต้องบอกนะคะว่าอย่างที่อาจารย์ปิติพูดไปนะคะว่าแม้ว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยจะออกหมายจับอย่างไรก็ตาม แต่ว่าชาติที่ไม่ได้เป็นภาคีสมาชิกนะคะของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ก็มีสองชาติด้วยกันนะคะที่เป็นชาติมหาอำนาจก็คือสหรัฐแล้วก็รัสเซีย
ค่ะ กับรัสเซียใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการบังคับใช้ทางกฎหมายก็ไม่มีผลอะไรนะคะ
ค่ะส่วนการพบปะกันของประธานาธิบดีสีกับประธานาธิบดีปูตินก็เดี๋ยวทาง Nation ที วี เราก็ยังเกาะติดให้คุณผู้ชมต่อไปเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ส่วนในช่วงหน้านะคะพาคุณผู้ชมไปดูการเมืองร้อนที่สหรัฐกันบ้างนะคะมีแววว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะถูกจับกุมในข้อหาจ่ายเงินเพื่อทำสัญญาไม่ให้นักแสดงดาราสำหรับหนังผู้ใหญ่เปิดเผยเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนซึ่งก็จะทำให้ทรัมป์เนี่ยกลายเป็นอดีตประธานาธิบดีคนแรกเลยที่จะต้องทำประวัติอาชญากรถ้าถูกจับกุมจริงเดี๋ยวกลับมาติดตามพร้อมกันค่ะ
ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง
พาคุณผู้ชมไปจับตาสถานการณ์การเมืองร้อนที่สหรัฐกันหน่อยนะคะเมื่ออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจจะต้องถูกจับกุมในคดีอาญาและกลายเป็นอดีตประธานาธิบดีคนแรกที่ต้องไปทำประวัติอาชญากรรมในที่นี้ก็คือการไปยืนถ่ายรูปถือป้ายที่มีเลขบัตรประจำตัวของตัวเองแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือ
ค่ะ โอ้โห ถ้าหากว่าภาพนี้เนี่ยนะคะ ถูกเผยแพร่ผ่านทางโซเชียลมีเดียเนี่ย นี่คือภาพประวัติศาสตร์เลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะและแม้แต่ทรัมป์เองก็เหมือนจะรู้ตัวในเรื่องนี้มีการเตรียมใจเอาไว้แล้วนะคะเพราะว่าเขามีการออกมาเปิดเผยผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองพิมพ์เน้นย้ำชัดๆเลยเพื่อให้ผู้สนับสนุนได้รู้ว่าตัวเขาอาจจะกำลังถูกจับกุมภายในวันอังคารนี้นะคะแถมยังมีการเรียกร้องให้ผู้สนับสนุนออกมาประท้วงกันด้วยโดยสาเหตุของเรื่องนี้เนี่ยมาจากคดีที่เรียกว่าคดีสัญญาฆ่าปิดปากนะคะที่มาเนี่ยก็คือการที่ทรัมป์ไปสั่งให้ไมเคิลโคเฮนที่เป็นอดีตทนายความส่วนตัวนำเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ สี่ล้านสี่แสน บาทไปมอบให้กับนักแสดงสาวที่ชื่อว่า สตอร์มี่ แดเนียลส์ เธอเป็นนักแสดงสำหรับหนังผู้ใหญ่ชาวอเมริกันนะคะ การจ่ายเงินครั้งนี้ก็แลกกับการที่ให้ดาราสาวคนนี้เนี่ยต้องไม่ออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ฉันชู้สาวระหว่างเธอกับทรัมป์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปี
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สิบเจ็ด ปีที่แล้ว เพราะอะไร เพราะถ้าเรื่องนี้มันถูกเผยแพร่ออกไปและถูกพิสูจน์ว่าเป็นเรื่องจริง มันจะกลายเป็นว่าทรัมป์คบชู้ในช่วงที่เมลาเนียที่เป็นอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะให้กำเนิดแบรอนที่เป็นลูกชายคนเล็กได้เพียง สี่ เดือนเท่านั้นเอง
อืมค่ะ
ทีนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็เลยมาจุดชนวนด้วยคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะว่าสัญญาปิดปากที่ว่านี้เนี่ยมันเข้าข่ายการจ่ายเงินในการรณรงค์หาเสียงที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า เพราะว่ามันถูกจัดทำขึ้นก่อนหน้าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง เรื่องนี้ศาลแมนฮัตตันกำลังสืบสวนกันอยู่ค่ะ
อืม ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีความเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเรื่องนี้มันถูกแพร่งพรายออกไปก็อาจจะกระทบนะคะ กับการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของทรัมป์นะคะ
อืม
เมื่อสมัยที่เขาเป็นประธานาธิบดีนั่นเอง
ค่ะ
คุณผู้ชมแต่ว่าทรัมป์เองเขาก็ไม่ใช่จะยอมจับง่ายๆนะ เพราะว่าข่าวที่เขาจะโดนจับหรือออกหมายจับเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ คุณผู้ชมวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ทรัมป์เขาแก้เกมยังไง คือเขามีโซเชียลมีเดียแล้วคนตามโซเชียลมีเดียเขาเยอะ ก็ต้องยอมรับว่าแฟนคลับของทรัมป์นี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ เขาก็เลยใช้โซเชียลมีเดียชื่อว่า Truth Social ค่ะ ที่เขาก่อตั้งเมื่อ
ค่ะ
สอง ปีที่แล้วเนี่ยกระจายข่าวให้
ไม่ใช่ทวิตเตอร์ แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
<chuckles>
ให้ผู้ที่สนับสนุนเนี่ยรับรู้ว่าเขาอาจจะถูกจับในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานยืนยันนะเอาตรงๆก็คล้ายๆปั่นน่ะ
อืม
คล้ายๆบอกปั่นๆว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะโดนจับนะ ให้ผู้สนับสนุนเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวซะหน่อย
อื้อฮือ
ทีเนี้ยค่ะกลายเป็นว่าทั้งในอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่างๆมากมายเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวจนทำให้เกิดการเรียกร้องว่าทรัมป์เนี่ยนะคะจะอาจจะนำไปสู่การก่อการร้ายในประเทศ หรือเหตุการณ์จลาจลแบบเดียวกันกับที่เคยเกิดมาเมื่อวันที่ หก มกราคมปี หกสี่ คุณผู้ชมจำได้ไหมที่มีผู้สนับสนุนเนี่ยเขาไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งนะคะ
ค่ะ
ที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีนะคะ แล้วก็ไปบุกรัฐสภาณตอนนั้นเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ทีนี้แต่ว่าทรัมป์เองเนี่ยเขาก็มีแบบชนักติดหลังเหมือนกันนะ จากเรื่องที่ไปปลุกระดมให้เกิดการประท้วงเมื่อวันที่ หก มกราคมปี หกสี่ เนี่ยนะคะ ฉบับสมบูรณ์เขาระบุว่าทรัมป์เนี่ยมีส่วนร่วมในการสมคบคิดหลายขั้นตอนเพื่อพลิกผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี
ค่ะ
หกสาม และทรัมป์ก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อหยุดผู้สนับสนุนของเขาในการที่เขาเนี่ยบุกเข้าไปในอาคารรัฐสภา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าครั้งนี้การที่ทรัมป์พยายามที่จะบอกว่าเขาจะถูกจับให้กับกลุ่มแฟนคลับหรือว่ากลุ่มผู้สนับสนุนเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ได้รุนแรง แต่ก็มีความกังวล เพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เมื่อปี
ค่ะ
หกสี่ มาแล้วนั่นเอง
และอย่างที่บอกว่าที่ต้องจับตาก็เพราะว่าถ้าทรัมป์ถูกจับเขาจะกลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์สหรัฐเลยนะคะที่ถูกดำเนินคดีทางอาญาเหมือนกับว่าเป็นรอยด่างพร้อยในประวัติศาสตร์ของประธานาธิบดีสหรัฐเลยก็ว่าได้
ค่ะ อืม ใช่แล้ว ในครั้งนี้ถ้าหากว่าเขาถูกออกหมายจับจริงๆก็อาจจะทำให้เขาหมดสิทธิ์ในการที่จะชิงประธานาธิบดีรอบนี้ด้วยเพราะว่าทรัมป์เองเนี่ยเขาก็เปิดตัวในการที่จะลงชิงสมัครนะคะตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะไปตามเรื่องนี้สักนิดนึงค่ะเรื่องใหญ่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกนะคะล่าสุดนะคะธนาคาร
ค่ะ
ยู บี เอส ธนาคารใหญ่ที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะเขาตกลงซื้อกิจการคู่แข่งก็คือ Credit Suisse นะคะด้วยเงินราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทภายใต้แผนฉุกเฉินที่รัฐบาลหรือว่าธนาคารแห่งชาติสวิสเนี่ยค่ะเขาช่วยไกล่เกลี่ยนั่นเอง ธนาคารแห่งชาติสวิสนะคะซึ่งเป็นธนาคารกลางของสวิตเซอร์แลนด์เขามีการระบุแถลงการค่ะเผยแพร่ไปเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมว่าธนาคาร ยู บี เอส ประกาศเข้าซื้อกิจการเครดิตสวิสซึ่งจริงๆแล้วเป็นธนาคารคู่แข่งกันนะแต่เพื่อเป็นการกอบกู้เสถียรภาพทางการเงินและปกป้องเศรษฐกิจของสวิตเซอร์แลนด์แล้วไม่ใช่แค่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะคุณผู้ชมทั่วโลกเลยจริงๆตามข้อตกลงเนี่ย ยู บี เอส จะซื้อเครดิตสวิสนะคะด้วยเงิน สามพันสองร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดของเครดิตสวิสนั่นเองโดยผู้ถือหุ้นเครดิตสวิสนะคะจะถูกบังคับแลกหุ้นด้วยหุ้นเครดิตสวิสเนี่ย ยี่สิบสองจุดสี่แปด หุ้นต่อหุ้น ยู บี เอส หนึ่ง หุ้นและข้อตกลงนี้ไม่จำเป็นต้องขอการเห็นชอบของผู้ถือหุ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะธนาคารแห่งชาติสวิสค่ะก็ได้เสนอสภาพคล่องนะคะให้กับ ยู บี เอส เกือบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ค้ำประกันนะคะความเสี่ยงจากการขาดทุนอีก เก้าพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับ ยู บี เอส จากการซื้อเครดิตสวิสด้วยนะคะขณะที่ผู้บริหารเครดิตสวิสก็บอกว่าตอนนี้ต้องให้ความสำคัญกับอนาคตโดยเฉพาะเรื่องพนักงานเพราะว่ามีมากถึง ห้าหมื่น คนเนี่ยคือมันอาจจะต้องเลิกจ้างบางส่วนนะคะเพราะว่าก็ต้องมีการลีนขนาดธุรกิจหรือว่าลดขนาดธุรกิจลงจากการที่ไปซื้อกิจการของเครดิตสวิสนั่นเองนะคะอืม
ค่ะ ค่ะ และการเทคโอเวอร์ครั้งนี้ก็จะทำให้ ยู บี เอส ต้องกลายเป็นสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกด้วยนะคะด้วยสินทรัพย์เพื่อการลงทุน
ค่ะ
ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ช่วยส่งเสริมแผนการขยายการเติบโตในอเมริกาและเอเชีย
อืม
ก็ถือว่าอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนก็ได้ค่ะ
ค่ะพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมขาไปดูร้านคาเฟ่เล็กๆแต่ว่าร้านคาเฟ่นี้นะคะอยู่ในพื้นที่ฉนวนกาซาซึ่งเป็นพื้นที่นะคะที่มีความขัดแย้งกันระหว่างอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์แต่ก็เนี่ยค่ะเป็นภาพ contrast ว่ายังคงมีบรรยากาศที่ให้รู้สึกชิลได้บ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ Nation ทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง
ถ้าพูดถึงฉนวนกาซาหลายคนก็จะอาจจะนึกถึงพื้นที่พิพาทเป็นดินแดนไฟสงคราม
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งมุมนะคะ เป็นมุมที่มีความสงบสุข เป็นร้านคาเฟ่เล็กๆที่อยู่ริมทะเล ซึ่งนอกจากจะมีขายกาแฟให้กับลูกค้าแล้ว ก็ยังมีมุมห้องสมุดเล็กๆให้คนที่มาอุดหนุนเนี่ยสามารถหยิบหนังสือไปอ่านริมทะเลได้อย่างสบายใจด้วย เดี๋ยวไปดูจากรายงานค่ะ
The Sea Readers Library คือชื่อภาษาอังกฤษของร้านคาเฟ่เล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมชายหาดในฉนวนกาซา ซึ่งนอกจากจะเสิร์ฟกาแฟ เครื่องดื่มและแซนด์วิชให้กับลูกค้าแล้ว ที่นี่ยังมีบริการหนังสือในห้องสมุดเล็กๆ เพื่อให้ลูกค้าได้หยิบยืมไปอ่านในระหว่างจิบกาแฟด้วย และนี่ก็คือความตั้งใจของเมเมนโทมาน เจ้าของร้านที่อยากสนับสนุนการอ่านให้กับชาวเมือง
كل الكشوك الموجودة والكافيتريات بتقدم مشروبات ساخنة، مشروبات باردة، سندويشات. أنا حبيت تكون فكرة نوعية، ليش ما أقدم المشروب مع كتاب؟ أعزز ثقافة القراءة اللي زمان صار لها متروكة، يعني الكل التهى بالجوالات اليوم. صارت عندي الفكرة إنه يجي ياخذ عندي كتاب، والأحلى من هيك كمان الزبون صار يقرأ الكتاب يكمله تاني يوم. يعني حبيت كمان إني أطور الفكرة لحديت ما وصلت لمكتبة قارئ البحر.
แม้ห้องสมุดคาเฟ่เล็กๆแห่งนี้จะมีหนังสือให้เลือกไม่มากนัก แต่ก็สามารถกระตุ้นให้ผู้คนหันมาอ่านหนังสือกันมากขึ้น แทนที่เวลาที่ใช้ไปกับการเลื่อนดูโซเชียลมีเดีย ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เริ่มเคยชินกับการเดินมาที่แผงชั้นวางหนังสือ เพื่อเลือกหยิบเล่มที่ถูกใจ แล้วก็เพลิดเพลินไปกับการอ่านพร้อมกับชมวิวทิวทัศน์ของทะเล
اليوم الفكرة بدأ عليها تقبل بزيادة، يعني الحلو في الموضوع إنه الزبون بدأ يتقبل فكرة إنه يقرأ عندي كتاب مع مشروبه الخاص. أنا حبيت الروح اللي فيهم، وحبيت كمان كتير دعم، صارت الناس تدعمني إنه بزيادة كمان يجيبوا معاهم هدايا كتب، فهذا الإشي رائع جدا. يعني أنا بتمنى بتمنى الثقافة هذه تصير متواصلة عندي.
ลูกค้าและผู้อยู่อาศัยในฉนวนกาซายังให้การชื่นชมต่อเจ้าของร้านอย่างโทมาน พวกเขาต่างก็รู้สึกคิดถึงบรรยากาศที่จะได้ผ่อนคลาย การได้กลิ่นของหนังสือ จิบกาแฟและสนทนากับคนอื่นๆ และที่สำคัญก็คือบรรยากาศของทะเลที่ทำให้ทุกคนรู้สึกสดชื่น ส่วนโทมานก็คาดหวังว่ากิจวัตรของเหล่านักอ่านและคอกาแฟจะยังดำเนินต่อไป เพื่อให้ผู้คนในฉนวนกาซาได้เห็นคุณค่าของข้อมูลความรู้ที่ได้จากการอ่านหนังสือ มากกว่าการท่องโลกโซเชียลมีเดียเพียงอย่างเดียว
ก็เป็นภาพที่คนนอกอย่างเราก็อาจไม่คิดว่าจะได้เห็นจากพื้นที่ที่ปกติแล้วก็จะมีแต่สงครามแบบนี้
ค่ะ อืมนะคะก็ให้ได้รู้สึกสบายอกสบายใจกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปปิดท้ายค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพมุมสูงนะคะ
ค่ะ
เป็นผู้ประท้วงชาวอิสราเอลหลายพันคนออกมาเดินขบวนตามถนนนะคะในกรุงเทอาวิฟต่อเนื่องกันเป็นสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ จากการต่อต้านการปฏิรูปตุลาการนั่นเองค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการเนชั่นทันโลกเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ